เอาชนะส่งท้าย ของฤดูกาลรู้สึกอะไรไหมครับ
ก็ขอบคุณนะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาชมและก็มาให้กำลังใจทั้งในในสนามแล้วก็ทางบ้าน ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณที่ให้ ปีหน้าปีหน้าแล้วก็เจอกันใหม่แค่นั้นเองครับ
เปิดใจเลยครับหลังจากทีมรอดพ้นการตกชั้น
ที่จริงที่จริงก่อนเลกแรกเราทำงานมาหนักเหมือนกันแต่ แต่ผลสัมฤทธิ์ไม่เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นในในในเลกที่สองเรามีมีการชนะสามแมตช์ด้วยซ้ำแล้วก็ดีใจดีใจแทนแทนพี่น้อง ชาวจังหวัดยะลาต่อไปเพราะปีหน้าเราก็มีทีมต่อไปก็ ทุกครั้งก็ มันเหมือนเดิมเราทำงานหนักทั้งสตาฟโค้ชทั้งตอนนี้ปีปีก่อนปีเอเลกสองเราได้จานบูมาก็แต่งเติมส่วนที่ขาดใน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 ฟุตบอลก็ต้องต้อง ต้องต้องก็ดีใจนะดีใจดีใจแค่นั้น
โค้ชบูมีส่วนสำคัญในการรอดตกชั้นไหมครับ
ก็มีส่วนในส่วนในส่วนของ ความเขี้ยวในสนามแล้วก็บวกกับ เทคนิคที่เราวางไว้แล้วก็ก็เรามาแมทกันแค่นั้นครับ
ฝากแรกกับแฟนบอลหน่อยครับที่มาชม
ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกครั้งขอบคุณ นักกีฬาทุกคนขอบคุณทีมงานผู้บริหารขอบคุณ กองเชียร์ที่ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ